สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมชื่อปุ้ยนะครับ
พึ่งค่ะ
วันนี้ผมจะมารีวิว อะไรนะ
แหนมเนือง
แหนมเนืองแหนมเนือง
อย่า
ทุกทีผมเป็นพวกสายกินแต่เนื้อเนาะไม่ค่อยกินผัก
ไม่เคยกินใช่ไหม
เคยกินแต่เนื้อแต่แหนมเงี้ย เนี่ยมันเป็นชิ้นเงี้ยเป็นหมูยอมันหมูยอมันไม่ใช่แหนม
มันเป็นหมูยอ แต่นี่หั่นละ
มันเป็นหมูยอหรือเป็นแหนม
มันเป็นของเวียดนาม
เวียดนาม แต่ว่าละ
ใช่ไหมเออ
ยังไงต่อ
กินนะ
จะกินเลยเหรอ
อันนี้เป็นแผ่นแป้งที่ห่อเขาให้มา นี่แล้วเราแช่น้ำเสร็จละ ให้มันนิ่มๆ เอามาหนึ่งแผ่น ฉีกแล้วเนี่ย
ล้างมือยัง
ล้างแล้ว ตัวนั่นแหละล้างหรือยัง แล้วก็ผักค่ะ โทรศัพท์ไปนะ
เออจำได้เขาซับเรื่องเขาซับ
แล้วก็ใส่หมูยอที่เขาเตรียมให้ ใครชอบเผ็ดเอาเลยค่ะพริก ไปใส่ไหมพริก แตงกล้วย
นี่กล้วยอันนี้คืออะไรเนี่ย
กระเทียม
วาย
<coughs> แตงกวา
นี่อะไร
มะม่วง แล้วก็ราดน้ำจิ้ม ชื่อ คนอื่นเขาก็เคยกินหมดแหละ มีแกนั่นแหละไม่เคยกิน
เปรี้ยวอ่ะ เฮ้ยมาในบ้านวันนี้มีคนเข้าเยอะมั้ย
อ่ะห่อเสร็จแล้วกิน
เนี่ย ผมไม่ค่อยจะกินผักว่ะผักนี่มันอร่อยนะ มันเหม็นหืนอะผม <laughs> เหม็นหืน อะไรเข้าสายเข้าวะ
แล้วก็ลองกับ
เออแล้วจะลุกทำซากอะไรวะด่าโชว์เลย
อ้าวลูกแกยังลูกเหม็นเหรอ
ก็จะลุกไปทำซากไหมแค่ถาม
แล้วทำไมอ่ะ
จะถาม
ทำไมโดนโทรศัพท์เงี้ยไข่พงไหม
ก็ถ้าเกิดมันจำเป็นเขาต้องโทรละ เนี่ยด่าโชว์เลย FC คนทุกด่าเลยครับผม
นิสัยบดี เพชรนะ
เออ มันจะห่อไงวะเนี่ย นี่นะครับห่อด้วยใจของเรา ถ้าเกิดเราคิดว่าห่อได้มันก็ห่อได้แหละ ห่อแบบไหนไม่ผิดครับ
กินได้มูมามากค่ะ
เผ็ด เผ็ด แล้วนี่มันเป็นขนมจีน
ก็เอาใส่ได้ไง แล้วแต่จะกินก็ได้ จริง
เอาหมดแล้วเหรอเส้น
นี่อยู่นะนี่ ของป้าแจ
ใจให้หมด
ก็ทีละแผ่นมันจะติดกัน
เลือกอร่อยนะ กินแบบนี้ก็อร่อยนะ มันก็อร่อยนะมันน้ำจิ้มเนี่ยอร่อยดิ แปลกอร่อยจริง เราจะผสมอะไรมันก็ไม่ผิดนะครับมันอยู่ที่ตัวเรา ขอให้คุณไม่กินผักก็ผสมไปเถอะ กินให้ รู้รสชาติก็พออย่าไปกิน ขนาดนั้น นี่ การห่อของผม เราจะเป็นพวก เน้นเจนะเจจีน มันกินไปมันต้องขาดพริกไม่ได้อยู่ดีแหละพริกมันทำให้รสชาติมัน เจิดจรัส ก็มีกล้วย นะมีกล้วยมี
มะม่วง
มะม่วงจะพูดมะพร้าวไม่เอามะพร้าวหรอกไม่มะม่วงมะพร้าวอะไรนะ
มะพร้าวก็
นี่ครับ แจ่มๆเลย
แอบเผ็ดนะ ไม่ชอบกินผักไม่ใช่หรอ ผักนี้กินได้อยู่
มันเหม็นมันก็ไม่ชอบอะแต่ก็กินได้ มันเหม็นหืนอะ <laughs>
ผักอะไรวะเหม็นหืน
มันเหมือน มันรู้สึกแบบ อะไรวะ มันเหมือนมันกลิ่นเขียวอะกลิ่นเขียวอะ ก็ผักไม่ต้องเหม็นกลิ่นเขียวแล้ว แต่กินแตงนี่อร่อย ใส่ทุกอย่างที่เป็นแป้งให้หมด
อยาก
เราจะต้องใส่ ทำไมไม่ต้องใส่กระเทียมมาใส่กระเทียมไหม
ใส่ยัง
ไม่กล้ากินไม่ชอบกระเทียมเป็นพวกกระเทียม
มันก็อร่อยอยู่เลย ใส่ไป1 เม็ด ไม่ใช่1 เม็ดสิ1 ซี่
หน้าเหมือนลิง น่ากิน อะไร น้ำจิ้มอะไร น้ำจิ้มอะไร แตงกวาอร่อย
มะม่วงเปรี้ยว
โอ้เปรี้ยวชิบหาย กล้วยก็แจ่ม นะคำสุดท้ายละเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันดีกว่า ผมยังไม่ได้ลอง แบบเวอร์ชั่นแบบนี่นะ เนี่ยใส่อันนี้ผักมันคือดอกอะไรวะนี่ผักอะไรวะ
ผักไผ่
นั่นคือผักไผ่
ผักไผ่
คือ
ไม่รู้ภาษาไทยมันนึกว่าอะไร
นั่นคือผักไผ่ปะ รสอันนี้อะไรคะน้าไม่ใช่คะน้าอะไรวะ
คะน้า
โหระพา
คะน้าอะไรวะ คะน้าเม็กซิโก
อ๋อ คือผักที่มันกินกับลาบใช่ไหมผักอะไรนะ
ผักไผ่
เอ้า ใครจะไปรู้ว่าผักไผ่
search เอานะ ภาษาไทยว่าอะไร อันน่ะ
มันเหมือน
สาระแหน่
มือด่าใช่ไหมเนี่ย อ๋อเห็นด่าออกคลิปนี่คืออยากด่าคืน ใครที่กล้าด่าผู้หญิงก็ด่านะครับผมว่ามันก็เป็นสิ่งที่ท้าทายเลย อย่าไปกลัวครับผู้หญิง ยุคนี้ ผู้ชายถ้าหญิงเท่าเทียมกัน ชี้ทางครับผู้ชายเข้าบ้านครับชี้ทางให้เข้าบ้าน
แกมันคนเลว เอาไปทิชชู่ อร่อยค่ะ
อร่อยกินง่ายเพลินๆ อร่อยสุดน้ำจิ้มเลยแหละ
อร่อยไม่อร่อยมันอยู่ที่น้ำจิ้มกับ ไอ้ตรงนี่แหละ หมูยอนี่แหละ
ไม่น้ำจิ้มอร่อยสุด หมูยอนี่คือเราไปเอาพวกไส้กรอกมาจิ้มก็อร่อย
เมื่อก่อนไม่รู้จักนะแหนมเนืองอ่ะ เพิ่งมาเคยกินตอนที่ไปเรียน แล้วเพื่อนเอามาให้กิน
แหนมเนืองคืออะไร
แหนมเนือง <laughs> พอยัง
แหนมเนืองก็คือแหนมชนิดหนึ่งที่อยู่อีสาน <laughs> เฮ้ยอยู่เวียดนามด้วยว่ะนั่นแหนมเวียดนามใช่ไหม น่าใช่นะ
ไปซื้อร้านในเวียดนามมาก็คิดว่าเวียดนาม
ไม่พอละ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจให้มากๆเลยนะครับ งั้นก็ฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับผม
ค่ะ